ส่วนสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็มี mod ใหม่มารีวิวนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กับช่องยีโรเกมเมอร์ทีวีอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น mod พี่ zheavass กันนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น mod ที่ปล่อยออกมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น mod กันในโทรศัพท์อีกแล้วนะ ก็เริ่มเล่นเข้ามือนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะกดเข้าเกมนะ ซึ่งก็เป็น mod ในโทรศัพท์ มีปุ่มโทรศัพท์นะครับ นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น mod พี่ zheavass กันในโหมด normal นะครับ เพราะว่าผมเล่นดีขึ้นแล้วนะ ส่วนไอ้ที่ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่ามันบั๊กนะ นะ มันบั๊กนะครับ ก็ไปเล่นกันเลย อุ้ย ตกใจหมดเลย
強くなれる
โคตรชอบเลยว่ะ
理由を知った
โว้
僕を連れて進め。
โอ้ยโน้ตอะไรเนี่ย โอ้โหเอียงวะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตแล้วก็รายการสาระที่ไม่มี งวดก่อนนู่นนะครับ ผมเล่าเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเทพใช่ไหม
โคตรชอบเลย
แล้วมันมีอยู่อันดับหนึ่งอะที่เกี่ยวกับ
แตงโมนะฮะ
ตากัน แล้วในเมื่อมันเป็นแบบนี้
โอ้ช็อตแตงโมอย่างชอบเลย
มันก็จะมีสัตว์แปลกๆนะครับอยู่ในส้วมชอบออกมาฉกมากัดไข่มากัดผักเป็นประจำนะครับ ที่มันหนักสุดก็คือส้วมระเบิด
強くなれる理由を知った僕を連れて進め。
โอเคนะครับ มาเพลงที่สอง
สุริยคราคราสองเรื่องราวให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณที่อยู่มาแต่การก่อนทั้งสองเข้าความเป็นดังตัณหาริษยาที่โชคชะตาไม่ยอมรับเมื่อความต้องการมันเกินกว่าที่น้องจึงหาสหาที่ ดาราตรี แสนเวทนาที่กักขังจองจำวิญญาณโศกา สะสมหรืออาที่จงรับอาญาเกินมรณา เพียงซ่อนอดีตชีวิตทั้งหมด ตอนเป็นมนุษย์ที่ฟังความคิดปกปิดทุกสิ่ง สั่งสมเอาไว้ก่อกรรมทำเวรเอาไว้มากมายมือต้องตายจนกลายเป็นผู้ที่ชั่วนิรันดร์
ผมชอบช่อนเนื้อมากเลยนะของพี่ชีวัต อันนี้น่าจะเป็นเพลงพี่ชีวัตร้องเองหรือเปล่า แล้วก็เอาเพลงอื่นแล้วก็มาโค้กันมั้งน่าจะประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยว มาดูซิว่าจะมีต่อหรือเปล่า จบยังวะ เฮ้ยยังมีต่อวะ เหมือนโน้ตจะไม่มานะครับทุกคน โอเค ผมพร้อมแล้วมา มาเลย มาเร็วๆพี่ชีวัต อย่ามัวแต่ลีลา มาเลย น่าจะรอแบบเนื้อร้องอยู่มั้งโอเคน่าใกล้จะมาละ
ชา ดา เรื่องนนจิตใจมืดมนตื่นตนเมื่อไร แค้นดังสุมไฟ จะตายตามติดมีคิดร้องนา
อย่างนี้มาละ
แสนเวทนา กักขังจองจำวิญญาณโศกา แสนสมระอาจงรับอาญาเกินโมรณา เพียงสร้างอดีตชีวิตฉันหมด ตอนเป็นมนุษย์เพียงฟังความคิดปกปิดทุกสิ่ง สั่งสมเอาไว้ก่อกรรมทำเวรเอาไว้มากมายเมื่อต้องตายจนกลายเป็นพูดผีชั่วนิรันดร์
ผมลืมบอกนะครับว่ามันมีสองเพลงนะส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย